ผลิตภัณฑ์ ที เค ซอย เป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค พลัส ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรในส่วนของวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันจันทร์เป็นวันจันทร์ที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง สำหรับในส่วนของวันนี้เป็นเช้าของวันจันทร์นะครับเนื้อหาสาระเพื่อเศรษฐกิจของเราก็จะเป็นในส่วนของทุเรียนรายละเอียดในเรื่องของทุเรียนมีอะไรในวันนี้เราก็ต้องมาติดตามกันแต่ก่อนอื่นมาดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศ ติดตามการพยากรณ์หรือการคาดหมายลักษณะอากาศจาก แหล่งข้อมูลต่างๆนะครับผมอยากจะให้ท่านเห็นภาพรวมนิดนึงว่าในส่วนของขณะนี้สถานะฝนในเดือนสิงหาคมเราก็ได้สรุปให้ท่านเห็นภาพแล้วว่าฝนจะมากกว่าในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา นอกจากนี้ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงของแกนโลกก็จะทำให้ ในส่วนของประเทศไทยเรา หันกลับเข้าไปสู่ภาวะของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะมีปริมาณฝนตกต่อเนื่อง ทั้งในด้านของทางภาคกลาง ภาคเหนือ โดยเฉพาะในส่วนของภาคตะวันออกเรานั้นเราก็ต้องติดตามพยากรณ์อากาศกันต่อไป แต่ในส่วนของสิ่งที่เราจะเห็นภาพณเวลานี้ก็คือ วันนี้ยังเป็นช่วงหนึ่งนะครับที่อิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตามลมมรสุมฤดูกาลก็ยังคงมีกำลังแรงและฝนก็ยังคงตกกระจายและตกหนักได้ในบางพื้นที่อันนี้คือปริมาณฝนในภาคตะวันออกเรา และจากสภาวะอากาศดังกล่าวนะครับประเด็นในเรื่องของการจัดการผมได้พยายามที่จะนำเรียนแล้วว่าเราต้องเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งว่าสารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคพืชนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่เขาไม่สามารถที่จะไปทำลายหรือไปฆ่าเชื้อราโรคพืชให้ตายได้โดยฉับพลัน แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเข้าไปดูในเรื่องของการหยุดการขยายพันธุ์การงอกของเชื้อราการทำลายแหล่งพลังงานการทำลายในแหล่งของโปรตีน รวมถึงในเรื่องของการไม่ให้เชื้อราโรคพืชสร้างเส้นใยอันนี้คือการทำงานของสารเคมีส่วนใหญ่ ถ้าเป็นในกลุ่มของยาเชื้อจะเป็นลามิน่าไตซานก็จะเป็นการเจริญเติบโตแข่งขันซึ่งกันและกันคือไปครอบงำเชื้อราสาเหตุของโรคพืชไว้และบางครั้งเขาก็จะสร้างสารขึ้นมาตัวหนึ่งเป็นปฏิกิริยาในการไปควบคุมเชื้อราโรคพืชเพราะฉะนั้น องค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้สารป้องกันกำจัดเชื้อรานั้นมีประสิทธิภาพสูงก็คือเทคนิคการใช้และในเรื่องของสภาพแวดล้อม เราจะต้องปรับโครงสร้างสวนที่จะทำให้เชื้อรานั้นเกิดการขยายพันธุ์ได้น้อยหรือได้ช้านั่นก็คือการใช้อากาศใช้แสงแดดความโปร่งความแห้ง การวางโครงสร้างของสวนการเปิดทรงพุ่มให้โปร่งก็จะเป็นส่วนหนึ่งการให้พืชมีความแข็งแรงมีภูมิต้านทานก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง ที่จะทำให้การขยายพันธุ์ของเชื้อราของโรคพืชลดลง ในขณะเดียวกันเชื้อราบางชนิดที่เราเรียกว่าลาเมือกหรือลาน้ำนะครับอย่างเช่นตัวไฟทอปธอราตัวพิเทียมสเกโรเตียมซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเน่าคอดินหรืออาจจะบางครั้งเราจะไปเจอเชื้อราอื่นเป็นไลซ็อกเป็นฟิวซาเรียม ซึ่งบางครั้งวิชาการก็ทำให้เราสับสนแต่อย่างไรก็ตามถ้าพื้นดินแห้งดิน ก็จะมีอากาศเข้าไป อากาศเหล่านั้นจะทำให้การระบาดของเชื้อราของโรคพืชลดลงดังนั้นการระบายน้ำจากโคนต้นไปสู่ร่องแปลงร่องแปลงไปสู่ร่องสวนจากร่องสวนไหลลงที่ต่ำให้เร็วที่สุด ก็จะเป็นช่วยในด้านของการลดการขยายพันธุ์ของเชื้อราสาเหตุของโรคพืชและยังทำให้ระบบรากทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือเรื่องสาระสำคัญที่เราจะต้องไปบริหารจัดการในตลอดเดือนสิงหาคมนี้กับในสวนของเราซึ่งในส่วนนั้นยิ่งถ้าเป็นกรณีไม้ผลที่เป็นระบบรากตื้นอย่างเช่นทุเรียนเราก็จะต้องให้ความเอาใจใส่ดูแลมากกว่ากรณีไม้ผลที่เป็นระบบรากลึกจะเป็นมังคุดเป็นเงาะหรือเป็นลองกองก็ตามครับ ซึ่งในส่วนของการเลือกใช้ผมอยากจะสรุปให้เห็นภาพในเชิงปฏิบัตินะครับว่าถ้าในกรณีที่เราป้องกันเราก็อาจจะใช้ตัวลามิน่า นะครับเป็นยาเชื้อ หรือร่วมกับไตรสารก็ได้ในการควบคุมโรคทุกชนิดในส่วนของทุเรียน แต่ถ้าในกรณีที่เราไปตัดแต่งกิ่งเราต้องการป้องกันโรคพืชเราป้องกันจุดสลายจุดสนิมเราก็ต้องเน้นกลับไปที่ตระกูล copper copper oxychloride copper oxide copper hydroxide copper sulfate เราก็เลือกใช้ตามลักษณะของอสิ่งที่เราเคยใช้หรือต้นทุน นี่คือประเด็นในแนวทางในการป้องกัน ถ้าในกรณีที่มีการระบาดของโรคพืชในกลุ่มใดก็ตามเราก็จะต้องใช้สารเคมีเฉพาะเจาะจงเชื้อเหล่านั้น ที่ผมย้ำก็เพราะว่าจากนี้ไปนะครับการระบาดของโรคพืชก็จะมากขึ้นจากสภาวะฝนที่ตกชุก ส่วนในด้านการดูแลบริหารจัดการอื่นๆนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อไปครับ สำหรับประเด็นสาระในส่วนของทุเรียนในวันนี้นะครับก็คงเป็นประเด็นในเรื่องของแนวคิดหรือมุมมองในเรื่องของการจัดการใบ ทั้งนี้เนื่องจากว่าในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาหลายสวนอาจจะดูแลบริหารจัดการใบได้ไม่ดีพอทำให้ภาวะการแตกใบอ่อนนั้นไม่สม่ำเสมอ แล้วก็มาถึงเดือนสิงหาคมซึ่งในช่วงหลายวันที่ผ่านมานั้นฟ้าก็เปิดแสงแดดมีพอสมควรก็อาจจะทำให้เรานั้นเข้าไปสู่การบริหารหรือการกระตุ้นหรือการจัดการใบอ่อน ประเด็น ทำไมเราจะต้องไปเร่งในส่วนของใบอ่อนเพื่อให้เกิดการแตกอย่างสม่ำเสมอก็ด้วยเหตุว่าเพราะเรามีแผนการผลิต ในแผนการผลิตหรือแผนการจัดการนั้นอาจจะเป็นกลุ่มที่ทำการผลิตทุเรียนนอกฤดู อย่างเช่นกรณีกลุ่มผู้ทำสารก็ย่อมมีความจำเป็นที่จะต้องไปกระตุกหรือไปกระตุ้นหรือชักนำให้ทุเรียนแตกใบอ่อนให้แตกมากขึ้นสม่ำเสมอขึ้นเพื่อเพิ่มปริมาณใบอ่อนให้เป็นพื้นที่ในการรับสารหรือฮอร์โมนตัวแพคโวเดโซน แต่ในขณะเดียวกันในบางกรณีถ้าเราเป็นกลุ่มผู้ผลิตทุเรียนโดยธรรมชาติการกระตุ้นหรือการ ชักนำให้แตกใบอ่อนนั้นอาจจะ ไม่มีความจำเป็น เราอาจจะใช้ในระบบของการรอให้ทุเรียน เขามีพัฒนาการโดยธรรมชาติก็คือมีการแตกใบอ่อนเอง และเมื่อมีการแตกใบอ่อนเองนั่นหมายความว่าเราจะเห็นสภาพว่าทุเรียนอาจจะแตกช้ากว่าปกติแต่เวลาที่เขาแตกเขาจะแตกเป็นชุดใหญ่ยอดจะแดงปริมาณใบอ่อนจะมาก จังหวะตรงนั้นแหละครับจะเป็นจังหวะที่เรานั้นจะไปเสริมปริมาณใบให้มากขึ้นทำให้ใบออกมามากขึ้นจำนวนมากขึ้นสม่ำเสมอขึ้น ทั้งนี้เป็นด้านของส่วนที่เราจะต้องเข้าใจต่อไปว่า ในกรณีของการแตกใบอ่อนชุดใหญ่เนี่ย ปัญหา การลงทุนของเราจะง่ายกว่าการที่เขาทยอยแตกเพราะอะไรการแตกใบอ่อนเล็กน้อยจะทำให้ศัตรูพืชระบาดทำลายแล้วก็จะเสียหายรุนแรงแต่ถ้ามีการแตกใบอ่อนในปริมาณที่มาก สม่ำเสมอปริมาณใบอ่อนนั้นจะมีจำนวนมากแล้วมากเช่นนั้นเนี่ยการระบาดของศัตรูพืชก็จะอาจจะเสียหายน้อยเพราะในส่วนของปริมาณใบที่ค่อนข้างจะมาก ประการต่อมาถ้าพูดถึงในด้านเทคนิคการจัดการหรือการลงทุนเราก็จะต้องเข้าใจต่อไปว่า ถ้าในกรณีที่ทุเรียนของเราแตกใบอ่อนจำนวนมากเราจะลงทุนในการควบคุมหรือสนับสนุนเนี่ยจะประมาณ สองถึงสาม ครั้งคืออาจจะสิบวันหรือสิบห้าวันในเรื่องของการจัดการใบ ซึ่งปัจจัยเดี๋ยวผมจะนำเรียนภายหลังแต่ให้เข้าใจว่าในภาพเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องลงทุนใส่ปัจจัยเพื่อให้การแตกใบอ่อนเป็นรุ่นเดียว พี่น้องชาวสวนย่อมทราบดีอยู่แล้วว่าถ้าเขาแตกใบอ่อนรุ่นเดียวเนี่ยมันจะทำให้การทำงานง่ายลงทุนน้อย แต่ถ้าหากว่าเขาแตกใบอ่อนไม่สม่ำเสมอแตกสองครั้งสามครั้งในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะต้องพ่นปัจจัย หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อหนึ่งรุ่นใบถ้าเป็นการแตกสามรุ่นเท่ากับว่าเราจะต้องลงทุนถึงหกครั้ง และในขณะเดียวกันในจังหวะที่เราพ่นปัจจัยเหล่านี้เราคงไม่เลือกพ่นนะครับว่าต้นนี้แตกใบอ่อนเราพ่นต้นนี้ไม่แตกใบอ่อนเราไม่พ่น ในการบริหารจัดการของพี่น้องชาวสวนก็จะต้องพ่นเป็นภาพรวม ดังนั้นด้วยเหตุผลตรงนี้ จึงตอบได้ว่าการลงทุนของเราจะเป็นการประหยัดและก็ได้ประโยชน์และก็มีประสิทธิภาพ ซึ่ง ถ้าหากว่าเราไม่ไปช่วยหรือไม่ไปส่งเสริมหรือสนับสนุน อาจจะทำให้การแตกใบอ่อนของทุเรียนเป็นไปตามปกติก็คือแตก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รุ่นหนึ่งแล้วก็พักไปอีก ยี่สิบ วันก็ไปแตกใบอ่อนอีกรุ่นหนึ่งเท่ากับว่าเราจะต้องลงทุนการพ่นปัจจัย สี่ถึงหก ครั้ง นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมต้องนำอาเรียนอธิบายนะครับว่าไม่ใช่ว่ารายการของเราจะส่งเสริมสนับสนุนแล้วไม่มีเหตุผลทางเทคนิค มันเป็นเรื่องของเทคนิคกับเรื่องของวิชาการที่จะต้องนำมาผสมผสานกันประเด็นต่อมาก็คือชนิดของปัจจัยและคุณสมบัติผมก็ต้องนำเรียนอย่างนี้ว่าถ้าเป็นกรณีปัจจัยหลัก ปัจจัยหลักก็คือการสะสมหรือการเสริมความสมบูรณ์ให้ใบของไม้ผลนั้นมีความใหญ่มีความสมบูรณ์ก็จะประกอบไปด้วยปุ๋ยทางใบจะเป็นปุ๋ยไบโอเมอร์ปุ๋ยไฮพาวเวอร์ปุ๋ยมามิโกรนะครับอันนั้นก็จะเป็นในส่วนของปุ๋ยทางใบในกลุ่มของอาหารเสริมก็อย่างเช่นอาหารเสริมแปดชนิดซึ่งประกอบไปด้วยเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัมคลอรีนก็จะยกตัวอย่างเช่นไมโครมิก เอฟ เทรส เอส พี ของแอปพลายนะครับคูวาสของเอราวันหรือในกลุ่มของปัจจัยเทนเนอร์ของเทคโนครอป นี่คือปัจจัยหลักที่จะไปบำรุงให้ใบนั้นสมบูรณ์มีการเจริญเติบโตที่ดี แต่ในทางกลับกันถ้าในสภาวะที่เรานั้นจะต้องไปกระตุกหรือไปกระตุ้นให้การพัฒนาใบมากขึ้นองค์ประกอบที่สำคัญก็จะเป็นในส่วนของตัวกระตุ้นคือสารสกัดจากสาหร่าย จะเป็นสาหร่ายต่างๆอย่างเช่นสาหร่ายอันจินินสาหร่ายเซเนกอน สองพัน หรือสาหร่ายต่างๆในกลุ่มต่อมาที่จะไปกระตุกหรือไปกระตุ้นให้พืชเจริญเติบโตได้เป็นภาวะปกติไม่ว่าร้อนไม่ว่าแล้งไม่ว่าหนาวก็จะเป็นในด้านของอะโทนิก ส่วนธาตุอาหารที่มีบทบาทสำคัญก็คือธาตุสังกะสี ปัจจัยเหล่านี้จะไปเสริมเติมเข้าไปในกรณีของการเพิ่มปริมาณใบอ่อนให้มากขึ้น อย่างเช่นจากสามก็เป็นห้าใบต่อยอดจากห้าใบก็เป็นเจ็ดใบต่อยอด ในด้านของอาหารเสริมหรือปุ๋ยทางใบก็จะทำให้เกิดความใหญ่ความกว้างความยาวและก็ความหนา ในด้านของสถานะอากาศที่เปลี่ยนแปลงบางครั้งแสงน้อยหรืออุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเราก็จะมีธาตุสังกะสีและมีอะโทนิก ทีนี้ก็ต้องมาดูต่อครับว่าอ้าวความจำเป็น ความจำเป็นในการใช้นั้นอยู่ที่เจตนาหรือในความตั้งใจของพี่น้องเกษตรกรถ้าท่านต้องการเป็นกลุ่มผู้ทำสารปัจจัยเหล่านี้จะมีบทบาทสำคัญมากขึ้น อย่างกรณีบางท่านอาจจะเลือกฮอร์โมน จี เอ หรือ gibberellic acid โดยเฉพาะกลุ่มผู้ทำสารต้องการใบอ่อนให้แตกให้มากที่สุดสม่ำเสมอเราก็สามารถที่จะเพิ่มฮอร์โมน จี เอ หรือ gibberellic acid เข้าไปได้ ส่วนในด้านของกลุ่มธรรมชาติซึ่ง กรณีนี้ท่านอาจจะอาศัยเวลาอาศัยโอกาสต้องการประหยัดเราก็อาจจะลดปัจจัยออกไปในหลายๆตัวที่เป็นตัวเสริมก็ยังคงสภาพปัจจัยหลักก็คือปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงมีอาหารเสริมครบสูตรเติมด้วยธาตุสังกะสี นี่เป็นประเด็นที่ผมอาจจะต้องนำมาในสู่รายละเอียด คำถามต่อมาก็คือพ่นอย่างไรเราก็จะต้องเน้นไปที่ใบอ่อน นะครับเป็นไปที่ใบพื้นที่ใบเก่าเป็นที่รับรับเสร็จก็จะส่งไปที่ใบอ่อนรุ่นใหม่ใบอ่อนรุ่นใหม่ก็จะรับได้โดยตรงเขาก็จะใช้เพื่อการพัฒนาตนเอง ประเด็นต่อมา เราทราบดีอยู่แล้วว่าในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของภาวะฝนตกสารเสริมประสิทธิภาพหรือสารจับใบย่อมมีเหตุและมีความจำเป็น super action นะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัวสารจับใบต่างๆจะเป็นเบสมอลหรือจะเป็นในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์อื่นๆก็ ต้องเสริมเข้าไป ในทางกลับกัน ถ้าในกรณีที่เราพบปัญหาในด้านของศัตรูพืชเราก็คงจะต้องเสริมเข้าไปในเรื่องของสารกำจัดแมลงแต่ถ้าเราไม่พบ หรือยังพบเล็กน้อย ท่านจะต้องเป็นผู้ตัดสินใจพิจารณาว่าครั้งนี้เราจะใส่หรือไม่ ถ้าเรายังไม่ใส่เราก็จะต้องสำรวจและไปต่อไปในงวดหน้าแต่ถ้าเราประเมินแล้วคิดว่ามีปริมาณมากเราควรจะต้องใช้เราก็สามารถที่จะใช้สารกำจัดแมลงเสริมเข้าไปในเวลาเดียวกันรวมถึงกรณีสารป้องกันกำจัดโรคพืช นี่คือด้านของปัจจัยที่เราจะให้ในระยะภาวะใบอ่อน ทีนี้เราก็ต้องมาดูประเด็นต่อมาครับว่าแล้วปัจจัยเหล่านี้ สามารถที่จะซึมซับหรือเข้าสู่ใบได้หรือไม่คือจากกรณีที่ผมเองได้นำเรียนนะครับว่าเรามีงานวิจัย เราไปพบว่าทุเรียนเนี่ยมีลักษณะใบก้านใบซีดใบไม่สดใสเลยมีอาการสลดหมองๆนิดหน่อย แสดงลักษณะเหมือนกับที่ท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์ว่ามันขาดสารอาหาร ดังนั้นแนวทางของเราก็คือให้น้ำก่อน ผมเรียนย้ำนะครับว่าถ้าเป็นหน้าแล้งการที่จะพ่นปัจจัยทางใบต้องให้น้ำก่อน เพื่อให้น้ำนั้นเข้าไปสู่ในเนื้อเยื่อพืชแล้วพืชเขาก็จะซึมซับได้ถ้าไม่มีน้ำหรือขาดแคลนน้ำปัจจัยที่เราพ่นไปจะมีประสิทธิภาพต่ำหรืออาจจะไม่ได้ควร แต่นี่เป็นหน้าฝนก็ไม่เป็นไรความชื้นเขาเพียงพออยู่ภายในต้นเราก็จะใช้ปัจจัยเหล่านี้เมื่อพ่นไปแล้วอีก สามสี่ วัน ห้า วันเราไปตรวจสอบเราจะพบความสดใสทันทีเพราะฉะนั้นผมยังยืนยันได้ว่าปัจจัยโดยเฉพาะกลุ่มปุ๋ยทางใบอาหารเสริมทางใบ เขายังคงทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพถ้าเราปฏิบัติถูกต้อง บังเอิญไปได้รับฟังสาระความรู้จากนักวิชาการท่านที่มีการศึกษามีการเรียนรู้จนกระทั่งเป็นผู้ที่รู้จริงแล้วก็ได้นำเสนอผ่านในโลกของสื่อสารผมก็ได้ต้องเอาเรื่องนี้มา พิสูจน์แล้วก็มาศึกษาแล้วก็มาตรวจสอบจนกระทั่งเป็นที่มั่นใจเราก็จะเอาความรู้ตรงนั้นมาอธิบายต่อว่าในประเด็นคำถามที่พี่น้องเกษตรกรถามว่าแล้ว ปัจจัยเหล่านี้เข้าสู่พืชได้หรือไม่เข้าได้อย่างไรเป็นประโยชน์แค่ไหนเรามีคำตอบดังรายละเอียดต่อไปนี้จากการที่เราใช้ปัจจัยการผลิตโดยเฉพาะในกลุ่มของปุ๋ยก็คือธาตุอาหารหลักไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยทางดินปุ๋ยทางใบอาหารเสริมทางดินอาหารเสริมทางใบ เราถามกันว่าแล้วในส่วนของสิ่งที่ทางกรมวิชาการเกษตรได้ระบุนะครับว่าแต่ละธาตุนั้นเขาจะเข้าสู่พืชเนี่ยแตกต่างกันออกไปตามคุณลักษณะของแต่ละธาตุซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นหลักการทางวิชาการแต่นี้ประเด็นก็คือว่าแล้วในหลักการในเทคนิคการจัดการ เราจะรู้ได้อย่างไร ประเด็นตรงนี้เป็นเรื่องที่ยากมากครับสำหรับการเกษตรในบ้านเรา แต่สิ่งหนึ่งที่เราควรจะเข้าใจในด้านของเทคนิคคือวิชาการ ก็คือหลักการทางวิชาการด้านของเทคนิคการจัดการก็คือการทำให้วิชาการเหล่านั้นเนี่ยสามารถดำเนินการได้และก็สมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นประเด็นที่ผมจะตอบในเช้าวันนี้คงเป็นประเด็นในเรื่องของกรณีธาตุอาหาร ที่เข้าสู่พืช ในกรณีการเข้าสู่พืชในระบบการเจริญเติบโตในภาวะปกติคือเข้าทางระบบราก ท่านที่ใส่ปุ๋ยทางดินท่านต้องเข้าใจนะครับว่าเป็นการเติมธาตุอาหารหลักลงไปในดินไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมส่วนการที่เขาจะเป็นเป็นประโยชน์กับพืชได้มากน้อยเพียงใดทั้งนี้ก็ต้องขึ้นไปอยู่กับองค์ประกอบคือคุณสมบัติของดินและก็ประสิทธิภาพของระบบราก ในส่วนของธาตุอาหารนะครับธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัมคลอรินเขาจะต้องอยู่ในปริมาณที่อยู่ในดินแล้วก็เข้าสู่พืช คำตอบคือเขาสามารถที่จะขึ้นสู่พืชได้ทุกวัน เมื่อเช้ามีแสงแดดนะครับปากใบก็จะเปิดก็เปรียบเสมือนกับที่ผมได้อธิบายว่าว่าก็จะเปรียบเสมือนกับเราในอยู่ในระบบน้ำในสวนเราก็ไปกดสวิตช์ปั๊มน้ำก็จะทำงานระบบรากก็จะดูดซับน้ำและนำพาธาตุอาหารขึ้นไปสู่ใบ นี่คือการเจริญเติบโตเป็นปกติเพราะฉะนั้นการเติมธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมไม่ใช่ใส่ไปให้เขากินนะครับเป็นการเติมลงไปในดินในส่วนที่เขาจะได้นำไปใช้ประโยชน์ได้ทุกวัน แต่วันที่มีฟ้าปิดน้ำ ฝนตกดินแฉะ กระบวนการเหล่านั้นเขาก็จะหยุดทำงาน นี่คือประเด็นที่เราต้องเข้าใจในทางระบบรากแต่ส่วนของทางใบซึ่งเป็นปัญหาว่าในธาตุแต่ละตัวที่อยู่ในปัจจัยที่เราเอาไปพ่นเนี่ยเขามีเวลาที่แตกต่างกันในกรณีที่จะเข้าไปสู่พืชคือเข้าไปในใบ ผม อธิบายอย่างนี้ว่าเราได้มีโอกาสไปฟังสาระความรู้การบรรยายจากท่านอาจารย์สุนทรีท่านได้บอกไว้เป็นภาษาที่ฟังแล้ว แปลเป็นไทยง่ายๆดังนี้ ประการที่หนึ่ง ในส่วนของปัจจัยที่เราพ่นไปนั้น เราต้องเข้าใจนะครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันอยู่ที่คุณสมบัติของธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมอยู่ที่ ขนาดความละเอียดแต่การที่เขาจะซึมลงไปสู่ใบนั้นเราเข้าใจว่าเข้าทางปากใบท่านอาจารย์ได้อธิบายไว้ว่า ธาตุอาหารเหล่านั้นเนี่ยเขาจะเข้าสู่พืชได้สามทางคือหนึ่ง เขาซึมผ่านผิวลงไปตรงนี้จึงตอบได้ว่าเป็นคุณสมบัติพิเศษ ปัจจัยเหล่านั้นถ้ามีคุณภาพมีประสิทธิภาพสูงเขาจะซึมผ่านผิวไปได้เป็นลำดับที่หนึ่งส่วนช่องว่างที่ลำดับที่สองก็คือช่องว่างระหว่างเซลล์ของพืช ในการที่เขาซึมผ่านนั้นเขาจะซึมผ่านช่องว่างระหว่างเซลล์ของพืชลงไปสู่เนื้อใบ ส่วนประการที่สามที่เขาจะเข้าได้คือเข้าทางปากใบ ซึ่งถือว่าประสิทธิภาพในการเข้าทางปากใบนั้นน้อยมากนะครับ ในความเข้าใจของพี่น้องชาวสวนคิดว่าเข้าทางปากใบเยอะจริงๆแล้วเข้าทางปากใบได้น้อยมากแต่ก็เป็นช่องทางที่เขาจะเข้าได้ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยในหลักการทางวิชาการเราอย่าไปมองปากใบอย่างเดียว ดังนั้นสิ่งที่ผมเคยได้อธิบายไว้ว่าประอันนี้คือสิ่งที่ต้องย้ำอธิบายให้ฟังผมยกตัวอย่างเช่น กรณีของแคลเซียม แคลเซียมถ้าเป็นแคลเซียมที่มีปริมาณความเข้มข้นต่ำอยู่ประมาณ ห้าหรือ หกเปอร์เซ็นต์ เขาสามารถที่จะซึมซับสู่พืชแล้วก็เคลื่อนย้ายได้ในพืชแต่ถ้าเป็นแคลเซียมที่มีอัตราความเข้มข้นสูง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะไม่มีการเคลื่อนย้ายในพืช นี่คือหลักที่เราต้องทำความเข้าใจเพราะฉะนั้น ประเด็นคำถามที่ถามต่อไปว่า แล้วทำไมปัจจัยบางอย่างเนี่ยเหมือนกันทำไมประสิทธิภาพและต่างกัน เรื่องนี้เรามีการศึกษาวิจัย แล้วก็พิสูจน์ออกมาสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจนะครับว่าในตัวคุณสมบัติของ ธาตุอาหารส่วนใหญ่ถ้าเป็นปุ๋ยทางใบก็จะอยู่ในรูปผงหรือรูปน้ำก็ตามแต่เขาจะอยู่ในรูปของออกไซด์ อันนี้คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียม แต่ในส่วนของธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมหรือจุลธาตุเขาจะอยู่ในรูปของคีเลต คีเลตนั้นมีหลายรูปแบบในปัจจุบันนี้นะครับ มีทั้งกรดฟีโนลิกมีทั้ง อี ดี ที เอ แต่ตัวที่เป็นตัวสำคัญคือเราค่อนข้างจะให้ความสนใจกับตัวลิกโนซัลเฟตซึ่งจะอยู่ในอาหารเสริมคอมบีเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะครับจากสเปน เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็คืออะไรคือเป็นตัวที่ทำให้ธาตุอาหารมีประสิทธิภาพสูงสุดธาตุอาหารที่มีความละเอียดมีอนุมูลขนาดเล็กแล้วก็ มีสารตัวคีเลตจะเป็นกรดฟีโนลิกจะเป็น อี ดี ที เอ หรือจะเป็นตัวลิกโนซัลเฟตเขาก็จะส่วนสำคัญทำให้ธาตุอาหารเหล่านั้นเนี่ยไม่ถูกทำลายจากสิ่งแวดล้อมแล้วก็สามารถที่จะนำซึมซับเข้าสู่ผิวพืชได้มากขึ้น การซึมซับเข้าสู่ผิวพืชได้มากขึ้นนั้นก็คือประโยชน์ที่เข้าทางใบเพราะฉะนั้นคำตอบที่ผมกำลังอธิบายตรงนี้ก็คือท่านอาจารย์สุนทรีได้อธิบายไว้ว่า เราจะต้องทำให้ปัจจัยเหล่านั้นอยู่ที่ใบและทำให้เขามีเวลาเปียกได้นานที่สุดเขาก็จะเป็นประโยชน์กับพืชมากที่สุด เพราะฉะนั้น เราจึงมีคำแนะนำที่เป็น เทคนิคก็คือว่าพ่นตอนไหนพ่นที่เขาเปียกได้นานคือพ่นตอนเช้าเขาจะเปียกได้นานที่สุดแต่เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้มันเป็นเรื่องยาก เคยมีคำถามจากพี่น้องชาวสวนแล้วถ้าเราพ่นตอนบ่ายล่ะก็ต้องได้ผลครับเพราะว่า กรณีถ้าเราไปฟังนักวิชาการบางส่วนที่เน้นไปที่ปากใบเขาปากใบจะปิด ถ้าปากใบปิดก็ไม่สามารถจะซึมเข้าได้แต่อย่าลืมนะครับ ท่านอาจารย์สุนิลได้บอกไว้ว่าการซึมซับธาตุอาหารเข้าสู่ใบพืชนั้นเขาเข้าได้ทางผิวใบ เข้าทางช่องว่างระหว่างเซลล์ตามคุณสมบัติของปัจจัยนั้นได้มากกว่าปากใบนั้นเข้าได้น้อย ทีนี้ปากใบเนี่ยมันก็ต้องไปดูตำแหน่งถ้าเป็นใบทั่วไปก็จะอยู่ขอบใบแต่ถ้าเป็นมังคุดจะอยู่ใต้ใบด้วยเหตุผลเหล่านี้แหละครับผมถึงนำเรียนว่าเวลาที่เราจะพ่นปัจจัยในแต่ละส่วนเนี่ยเราต้องมีความรู้ความเข้าใจตรงนี้ดังนั้นคำตอบก็คือ ถ้าเราจะพ่นปัจจัยในส่วนของตรงนี้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดก็คือให้เขาเปียกได้นานที่สุดนะครับ แล้วก็ให้ไปตรงตำแหน่งของพืชแต่ละชนิดโดยเฉพาะถ้าเป็นในส่วนของไม้ผลในระยะใบอ่อนใบเพสลาดเนี่ย เขาจะมีประสิทธิภาพในการซึมซับได้มากกว่าใบแก่เพราะฉะนั้นใบแก่นั้นเราอาจจะหยุดพักหรือเราอาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปฝืนใช้เพื่อที่จะช่วยในการลดต้นทุนการผลิตอีกส่วนหนึ่ง เมื่อซึมซับเข้าไปสู่ในพืชแล้วก็จะเป็นไปตามคุณสมบัติของแต่ละตัวว่าเขาจะมีการเคลื่อนย้ายได้หรือไม่อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นในประเด็นคำตอบที่ผมกำลังอธิบายต่อตรงนี้ก็คือว่าในลักษณะของ ปริมาณของจุลธาตุหรือธาตุอาหารเสริม เราต้องเข้าใจว่าปริมาณอัตราความเข้มข้น นอกจากในส่วนของตัวที่เป็นตัวช่วยในลักษณะของตัวคีเลตหรือตัวนำพาตัวปกป้อง ยังมีคุณสมบัติอีกด้านหนึ่งนะครับ อย่างกรณีของการไปช่วยลดแรงตรึงของผิว สารบางตัวจะทำให้ปัจจัยเหล่านั้นสามารถที่จะซึมซับผ่านผิวได้เพราะว่าตัวผิวของพืชนั้นจะมีแรงกดตรึงไว้ไม่ให้สารแปลกปลอมเข้าไปแต่เมื่อไปรด ก็จะมีคุณสมบัติในการที่ปล่อยให้ธาตุอาหารต่างๆเหล่านั้นซึมซับเข้าสู่ผิวเข้าสู่ช่องว่างระหว่างเซลล์ นอกจากนี้ในปัจจัยบางชนิดยังมีส่วนในคุณสมบัติในเรื่องของการที่จะไปสร้างสมดุล ในลักษณะของผิวใบพืชและก็ปากใบ คือให้เข้าใจอย่างนี้นะครับว่าถ้าอากาศร้อนแห้งแล้งปากใบเขาก็จะปิด เมื่อปากใบปิดก็เท่ากับว่าระบบการทำงานก็จะหยุดแต่ว่าถ้าในขณะเดียวกันในระบบของการที่มีความชื้นไปหล่อเลี้ยงอยู่บริเวณปากใบหรือมีความสมดุลของบริเวณปากใบเนี่ยมีความชื้น มีตัวกระตุ้นทำให้ปากใบเปิดเหมือนเราเคยได้ยินในภาษาว่า เป็นตัวช่วยเปิดปากใบอะไรประมาณนั้นอย่างเช่นกรดอะมิโนอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้จึงเป็นส่วนที่จะไปกระตุ้นหรือไปเสริมทำให้การปิดของปากใบนั้นช้าลงหรือให้ เปิดอยู่เพื่อที่จะรองรับปัจจัยต่างๆที่จะเข้าสู่เหตุผลไม่ใช่แค่เพียงเท่านี้นะครับรักษาความสมดุลของน้ำบริเวณปากใบทำให้ปากใบนั้นเปิดด้วยแรงกระตุ้นแล้วก็จะทำให้ในระบบของการซึมซับธาตุอาหารเข้าไปมันก็ยังมีผลต่อระบบรากคือตราบใดก็ตามที่ปากใบยังไม่ปิดระบบรากในการดูดซับน้ำและธาตุอาหารก็ยังคงทำหน้าที่ต่อไป นี่เป็นประเด็นในด้านของสิ่งที่อาจจะเป็นความรู้ความเข้าใจที่อยากจะอธิบายเพิ่มเติมจาก ท่านอาจารย์สมศรีที่ได้บรรยายให้เป็นสาระความรู้เพื่อเป็นคำตอบและก็คลายข้อสงสัยให้กับพี่น้องเกษตรกรสำหรับวันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ